อันนี้เป็น วิธีการซื้อฝ้ายเนาะเจ้าเนาะคือรีบเครือฝ้ายมันหมดก็ต้องเอามาขึ้นใหม่ก็ต้องใจวิธีที่ว่าซื้อต่อไปเป็นเส้นๆมันมีพันเจ็ดร้อยกว่าเส้นนะเจ้า พันเจ็ดร้อยกว่าเส้นเขาก็ต้องมาซื้อเจ๊ยะ วันค่ำปุ่นนะบางวันก็บ่แล้วบางวันก็แล้ว แล้วแต่เขาว่าจะลงเจ้าหรือลงขวาย มันเป็นวิธีที่ว่าดั้งเดิมโบราณมากอะ สมัยก็นั่นเปิดกะย่ามาเจ้าเข้าป่อเข้าแม่นอกเปิดสอนย่ามากะย่าต้อยเปิดมาเจ้านั่นน่ะ เป็นวิธีที่ว่าสืบฝ้าย
กว่าจะได้ผ้าทอมือมาแต่ละผืนนี่ต้องใช้วิธีเหมือนเนาะเจ้าเนาะ
เจ้าเหมือนอยู่เจ้า อันนี้กะถ้าสืบแล้วก็ต้องมาไล่เก็บใส่เขาใส่หยังทำไมอีเนี่ย
อันนี้เป็นการขึ้นเครือ
เจ้าขึ้นเครือไหมเจ้าเครือทอมือเจ้า
การทอมือ เจ้า อืมอันนี้เป็นการสืบทอด
เจ้าสืบทอด
บรรพบุรุษเนาะงานฝีมือการทอมือ
เจ้า นะเจ้าเป็นงานทอมือ
เจ้าซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดน่านเนาะเจ้าเนาะ
ของของของนานเฮาน่ะนี่นะดั้งเดิมละ
เจ้า โอเคเนาะเจ้าเนาะขอบคุณเจ้าสำหรับความรู้เรื่องการขึ้นเครือ
เจ้าเจ้า ขึ้นเครือเจ้า
ขึ้นเครือผ้าทอมือเมืองน่านเนาะเจ้าเนาะเจ้าขอบคุณเจ้า
เจ้า เจ้า